ใหญ่สมรักษ์คำสิงห์สองปีสิบสามเดือน ชดใช้ หนึ่งจุดเจ็ด แสน คดีพรากผู้เยาว์ สมรักษ์คำสิงห์เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีที่ผ่านมา ศาลจังหวัดขอนแก่นได้อ่านคำพิพากษาในคดีที่พนักงานอัยการ เป็นโจทยื่นฟ้องนายสมรักษ์คำสิงห์ อดีตนักมวยฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิก และนายพิเชษฐ์ ชิเนหันธาหรือเปโก้เพื่อนสนิทนายสมรัก เป็นจำเลยที่หนึ่งและสอง ในข้อหาร่วมกันพรากผู้เยาว์อายุกว่า สิบห้า ปี ไปเสียจากบิดามารดาผู้ปกครองหรือผู้ดูแล เพื่อการอนาจารโดยผู้เยาว์นั้นเต็มใจไปด้วย ร่วมกับพาบุคคลอายุเกิน สิบห้า ปี แต่ยังไม่เกิน สิบแปด ปี สิบแปด ปี ไปเพื่อการอนาจารแม้ผู้นั้นจะยินยอมก็ตาม พยายามข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่นโดยใช้กำลังประทุษร้ายโดยผู้อื่นนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้ และกระทำอนาจารแก่บุคคลอายุ สิบห้า ปี โดยการใช้กำลังประทุษร้ายโดยบุคคลนั้นอยู่ในภาวะ ที่ไม่สามารถขัดขืนได้ หลังนายสมรักกระทำอนาจารและล่วงละเมิดทางเพศ เด็กสาววัย สิบเจ็ด ปีที่รู้จักกันในสถานบันเทิงเมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม สองห้าหกหก ศาลพิเคราะห์พยานหลักฐานโจทก์มีน้ำหนัก รับฟังได้ว่า ผู้เสียหายเบิกความตามข้อเท็จจริง ซึ่งเป็นเรื่องยากที่จะเบิกความเชื่อมโยงกัน หากไม่มีมีประสบเหตุจริง ที่เป็นเรื่องน่าอับอาย เชื่อว่าไม่มีจริตเสแสร้ง เอาความเท็จมาแจ้ง ซึ่งอาจถูกดำเนินการเอาผิดในภายหลัง สอดคล้องผลกับชันสูตรบาดแผล ร่องรอยความรุนแรงที่พบบริเวณเต้านม จากการใช้แรงกดทับ ไม่ใช่การจับธรรมดา รวมทั้งมุมปากช่องคลอดด้านล่าง ที่ผู้เสียหายให้การว่า จำเลยที่หนึ่งพยายามข่มขืนโดยใช้กำลังประทุษร้ายแต่ไม่บรรลุผลเพราะดิ้นขัดขืน ประกอบกับ อวัยวะเพศจำเลยที่หนึ่งไม่แข็งตัว จึงจึงพยายามถูไถด้านนอก ข้อต่อสู้จำเลยว่าผู้เสียหายยินยอม ขัดกับคำเบิกความพยานแวดล้อม รวมทั้งบาดแผลย่อมไม่เกิดขึ้น หากหากผู้เสียหายยินยอม การที่ผู้เสียหายเดินตามไปไม่ได้หมายความว่าจะยินยอมมีเพศสัมพันธ์และไม่ได้มีการพูดถึงการค้าประเวณี การนำสืบยังไม่พบว่า มีการเรียกรับผลประโยชน์แต่อย่างใดจึงไม่มีน้ำหนัก จึงไม่มีน้ำหนักให้รับฟังและหักล้างพยานโจทก์ได้ พิพากษาจำคุกรวม สี่ ปี แปด เดือน จำเลยให้การเป็นประโยชน์ต่อการพิจารณาลดโทษ หนึ่งในสาม คงจำคุก สอง ปี สิบสาม เดือนกับอีก สิบ วัน และให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่ญาติ เป็นจำนวนเงิน ห้าหมื่น บาท และผู้เสียหายอีก หนึ่ง หนึ่งแสนสองหมื่น บาท พร้อมดอกเบี้ยร้อยละ ห้า ต่อปี ตั้งแต่กระทำละเมิด ส่วนจำเลยที่สองให้ยกฟ้อง หลังทราบคำพิพากษา นายสมรักยังคงยิ้มได้บอกเพียงสั้นว่าต้องสู้ต่อ เช่นเดียวกับนายอิทธิศักดิ์ อรรถกรทนายความที่ระบุว่ายังมีข้อเท็จจริงอีกมากที่ต้องวินิจฉัยเพิ่มเติม